เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ วิชาภาษาไทยระดับชั้นป หก นะคะป หก เราจะมาเรียนชนิดของคำอีกหนึ่งชนิด ชนิดที่เราเรียนไปแล้วนะคะ มีคำนาม คำสรรพนาม คำสรรพนามเรียนไปสองชั่วโมงนะคะ ครูสรุปให้ในชั่วโมงที่สาม นะคะ เป็นสามชั่วโมงที่ผ่านมา ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สี่ คำชนิด นี้ที่จะนำมาเสนอ เราเรียกว่าคำกริยานะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพจจับกระดาษมาสร้างสื่อบายครูอิงนะคะ ที่ ทำ นะคะ PowerPoint สไลด์นี้นะคะ โดยเอาสื่อของครูอิงมา ใช้นะคะ เรามาเข้าเนื้อหากันเลยค่ะ คำกริยา คำกริยาคืออะไร คำกริยาคือคำที่แสดงอาการสภาพหรือการกระทำของคำนาม และคำสรรพนามในประโยค นะคะ คำนามคำสรรพนามในประโยค คำนามเรียนไปแล้วนะคะคำที่ใช้ เรียก คำสรรพนามคำที่ใช้แทน คำนามใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ส่วนคำสรรพนามใช้แทน นะคะ คนสัตว์สิ่งของสถานที่ แยกได้ไหม ถ้าแยกไม่ได้ กลับไปทบทวนนะคะกลับไปทบทวน วันนี้คำกริยาคำที่แสดงอาการสภาพหรือการกระทำของคำนามและคำสรรพนามในประโยค แสดงอาการแสดงสภาพ แสดงการกระทำ ดูต่อค่ะ ความสำคัญของคำกริยา คำกริยามีความสำคัญในภาษาไทยเป็นอย่างมากเพราะ ทำให้เราสามารถแยกคำแต่ละประเภท ออกมาจากประโยคได้ ซึ่งประโยคจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่สามส่วน ส่วนประกอบของประโยคมีหลักๆอยู่สามส่วน ก็คือประธาน กริยา กรรม ประธานเป็นคำนามหรือสรรพนามเท่านั้น กริยา ที่เรากำลังจะเรียน กรรมเป็นคำนามหรือคำสรรพนามเท่านั้น ดูต่อค่ะ ประเภทของคำกริยามีด้วยกันทั้งหมดสี่ประเภท หนึ่ง อกรรมกริยา อกรรมกริยาคือกริยาที่ไม่ต้องการกรรม ไม่เอากรรม นะคะ ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องการ สอง สกรรมกริยา สกรรมกริยาคือกริยาที่ต้องมีกรรมตามหลัง ไปไหนไปด้วย ถ้าไปคนเดียวเหงา ถ้าไปคนเดียวแล้วอ่อนแอ นะคะ ต้องมีกรรม กริยาที่สามก็คือวิกัตถกริยา วิกัตถกริยาก็คือ กริยา ขยาย นะคะ ขยายคือกริยาที่ต้องการส่วนเติมเต็ม นะคะ ส่วนเติมเต็ม ถ้ามีส่วนเติมเต็ม นี้แล้วประโยคจะชัดเจนสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ วิกัตถกริยาก็คือกริยาเติมเต็ม อีกครั้งค่ะ วิกัตถกริยาคือกริยาที่เป็นส่วนเติมเต็ม กริยาชนิดสุดท้ายก็คือกริยานุเคราะห์ กริยานุเคราะห์ก็คือกริยาช่วย นะคะ เป็นกริยาช่วยเอามาช่วยกริยา หลักอีกทีหนึ่ง สรุปประเภทของคำกริยาจึงมี สี่ชนิดคือ หนึ่ง อกรรมกริยา สอง สกรรมกริยา สาม วิกัตถกริยา และ สี่ กริยานุเคราะห์ค่ะ มาดูอกรรมกริยาค่ะ กริยาชนิดแรก อกรรม เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่าไม่ต้องมีกรรมก็ได้ ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องการ กริยานี้ไม่มีกรรมมารับข้างท้าย เพราะมีใจความสมบูรณ์อยู่แล้ว เช่น เดิน นอน วิ่ง ไป มา หัวเราะ ร้องไห้ ไม่ต้องมีกรรมนะ ฉันเดิน เป็นประโยคค่ะ ฉันนอน ฉันวิ่ง ฉันไป ฉันมา ฉันหัวเราะ ฉันร้องไห้ ไม่ต้องมีกรรมมารองรับก็ได้ค่ะ ซึ่งถ้าเมื่อรวมกับประโยคแล้ว ก็ไม่ได้ทำให้ประโยคเสียความหมายเดิมไปนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ เด็กร้องไห้เสียงดัง เด็กร้องไห้เสียงดัง เด็กเป็นคำนามค่ะ นะคะ เป็นคำนามใช้เรียกนะคะ มนุษย์ตัวเล็กๆนะคะ ว่าเด็กเป็นคำนาม ร้องไห้เป็นการแสดงอาการทำไม ร้องไห้เป็นการแสดงอาการ จึงเป็นคำกริยา เสียงดังไม่ได้เป็นคำนามนะคะ ไม่ได้เป็นคำนาม ไม่ได้เป็นคำสรรพนามนะคะ เพราะกรรมต้องเป็นคำนามกับคำสรรพนาม เสียงดังเป็นคำวิเศษค่ะ เอามาขยายร้องไห้ เอามาขยายกริยา บอกให้รู้ว่าร้องไห้ทำไมคะ ร้องไห้ เสียงดัง เขาบอกว่าข้อสังเกต ถ้าตัดเสียงดังออกไป ความหมายของประโยคยังคงเดิม เด็กร้องไห้ ยังคงเดิมค่ะ เด็กคนนี้ยังร้องอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ กริยาที่สอง สกรรมกริยา กริยาที่ต้องมีกรรมค่ะ ไม่มีไม่ได้ ถ้าไม่มีไม่สมบูรณ์ ถ้าไม่มีเหงา โดดเดี่ยว อยู่ไม่ได้ อ่อนแอ นะคะ กริยาสกรรม หรือสกรรมกริยา กริยาที่ต้องมีกรรมมารับข้างท้าย ข้างท้ายอะไร คือท้ายคำกริยานั่นเอง ต้องมี ต้องมีอะไร ต้องมีกรรม สกรรมคือมีกรรม นะคะ มีกรรมตรงไหน มีกรรมท้ายคำกริยา กริยาที่ต้องมีกรรมมารับข้างท้ายจึงจะได้ใจความสมบูรณ์ ใจความอะไรสมบูรณ์ ประโยคค่ะ ประโยคจะสมบูรณ์ เช่น กิน กินอะไร ตี ตีอะไร จับ จับอะไร สร้าง สร้างอะไร มอง มองอะไร ดม ดมอะไรอ่ะ ขาย ขายอะไร ถ้าไม่มีกรรม นะคะ คำเหล่านี้ จะไม่มีความชัดเจน บอกไม่ได้ว่า ทำอะไร นะคะ เป็นกริยาที่ไม่สมบูรณ์ ต้องมีกรรม นะคะ ตัวอย่างเช่น ฉันกินข้าว ถ้าฉันกิน ฉันกิน ฉันกินอะไร ไม่มีใครรู้ ไม่ชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจน ไม่เป็นประโยค นะคะ ฉันกินข้าว ข้าวจึงเป็นกรรม คำว่ากินคำนี้ ต้องการกรรม นะคะ ฉันกินข้าว กินจึงเป็น สกรรมกริยา เป็นกริยาที่ต้องการกรรม ข้อสังเกตค่ะ ประโยค ฉันกิน ถ้าคนฟังจะต้องการถามต่อว่า กินอะไรอ่ะ เมื่อเติมข้าวซึ่งเป็นกรรมมารับท้าย จะทำให้ประโยคสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะคะ ดูต่อค่ะ ตัวอย่างที่สอง พี่ฟังเพลง พี่ เป็นอะไรคะ เป็นคำนาม ใช้เรียกคนที่ เกิดก่อนเรา อายุไม่ห่างกันมาก ว่าพี่ นะคะ ใช้เรียกจึงเป็นคำ คำนาม ฟัง เป็นการแสดง อาการอย่างหนึ่ง นะคะ โดยใช้ หู มีเสียงเข้าไป ใช้หู ว่าฟัง ฟัง ฟังอะไรล่ะ ฉันฟัง ฉันฟัง ไม่สมบูรณ์ค่ะ ประโยคนี้ไม่ได้ใจความ ต้องมีกรรมมารองรับ กรรมคำนั้นก็คือเพลง เพลงเป็นกรรม เพราะฉะนั้นคำว่าฟังจึงเป็นสกรรมกริยา เพราะต้องการกรรมนะคะ กริยาชนิดที่สามก็คือ วิกัตตถกริยา กริยาชนิดนี้คือกริยาเติมเต็ม กริยาที่ไม่มีเนื้อความในตนเอง ต้องมีคำนาม คำสรรพนาม หรือคำวิเศษมาทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มข้างท้าย จึงจะได้ใจความสมบูรณ์ คำกริยาเติมเต็มมีคำว่า เป็น เหมือน คล้าย เท่า คือ ดุจ ราว เรามาดูตัวอย่างประโยคค่ะ ตัวอย่างประโยค คุณพ่อเป็นตำรวจ คุณพ่อเป็นตำรวจ คำว่าเป็น เป็นกริยาค่ะ แต่ตำรวจไม่ได้เป็นกรรม คุณพ่อเป็นตำรวจ ใช่ไหมคะ คุณพ่อไม่ได้ตีตำรวจ คุณพ่อไม่ได้จับตำรวจ แต่คุณพ่อเป็นตำรวจนะคะ คำว่าเป็นจึงเป็นกริยาเติมเต็มนะคะ ข้อสังเกต คุณพ่อเป็นตำรวจ มีคำว่าตำรวจซึ่งเป็นคำนามมาเติมเต็มข้างท้าย ทำให้ประโยคมีใจความสมบูรณ์นะคะ อีกครั้งนะคะ ตัวอย่างประโยค อีกหนึ่งประโยค เธอแต่งตัวเหมือนฉัน เธอแต่งตัวเหมือนฉัน คำว่าเหมือนเป็นคำกริยานะคะ เป็นคำกริยาที่ต้องมีการเติมเต็ม ซึ่งไม่ใช่กรรมนะคะ เธอเป็นประธาน เหมือนเป็นกริยา ฉันนะคะ ฉันเป็นคำสรรพนาม เธอก็เป็นคำสรรพนาม ฉันก็เป็นคำสรรพนาม ที่ใช้อะไรแทน เธอใช้แทนคนที่เราพูดด้วย ฉันใช้แทนตัวเราที่กำลังพูด
Cylinder.
เอา นะคะ ข้อสังเกต เธอแต่งตัวเหมือนฉัน มีคำว่าฉัน ซึ่งเป็นคำสรรพนาม นะคะ มาเติมเต็มข้างท้าย ทำให้ประโยคมีใจความสมบูรณ์ กริยาคำว่าเหมือน เอาฉันมาเติมเต็มนะคะ ไม่ใช่กรรมนะคะ แต่เป็นส่วนเติมเต็ม <coughs> กริยาชนิดที่สี่ค่ะ กริยานุเคราะห์ กริยานุเคราะห์ กริยาที่เป็นกริยาช่วยนะคะ กริยาที่ช่วยกริยาสำคัญ ก็คือช่วยกริยาหลักของประโยค ให้ได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้น เช่น จง กำลัง อาจ ถูก ควร ต้อง จะ ย่อม โปรด นะคะ คำเหล่านี้เป็นคำกริยาช่วยนะคะ จง กำลัง อาจ ถูก ควร ต้อง จะ ย่อม โปรด เป็นกริยาช่วย ชื่ออย่างเป็นทางการก็คือกริยานุเคราะห์ เคยได้ยินคำว่าอนุเคราะห์ไหมคะ ขอความอนุเคราะห์ ขอความอนุเคราะห์นั่น อนุเคราะห์นี่ก็คือขอให้เขาสนับสนุน ขอให้เขาช่วยเหลือ เช่นกัน กริยานุเคราะห์ นุเคราะห์ แปลว่าช่วย กริยาที่เอามาช่วยกริยาหลัก กริยาสำคัญในประโยค กริยาชนิดนี้อาจจะไม่มีก็ได้ เพราะประโยคยังคงสื่อความหมายได้เหมือนเดิม ไม่มีก็ได้ค่ะ สื่อความหมายได้เหมือนเดิม แต่แต่ถ้ามีนะคะ ก็จะดีนะคะ ก็จะดีชัดเจน ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้น ตัวอย่างประโยคค่ะ พลอยจะไปโรงเรียน ไปแน่ค่ะ พลอยจะไปโรงเรียน พลอยไปโรงเรียน พลอยไปโรงเรียน ไปแน่นะคะ พลอยต้องไปโรงเรียนแน่ แต่พลอยจะไปโรงเรียน เนี่ย หมายความว่า เนี่ยกำลังแล้ว กำลังแล้วจะไปแล้ว จะไปแล้วเนี่ย แต่ไปแน่ไหม ไปแน่นะคะ พลอยจะไปโรงเรียน ประโยคนี้มีคำว่าจะเป็นกริยานุเคราะห์ ซึ่งจะช่วยให้ประโยคชัดเจนมากยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นนะคะ มีแล้วจะดีนะคะ ประโยคต่อไปแม่กำลังทำอาหาร ถ้าตัดออกแม่ทำอาหารก็สมบูรณ์แต่แม่กำลังทำอาหารมันบอกได้เลยว่าตอนนี้แหละที่แม่ทำอยู่อ่ะ บอกช่วงเวลาได้เลยว่าแต่แม่ทำอยู่ตอนนี้แหละนะคะแม่กำลังทำอาหาร นะคำว่ากำลังเป็นกริยาช่วย กริยาช่วยเรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่ากริยานุเคราะห์นะคะ ดูข้อสังเกตค่ะข้อสังเกตแม่กำลังทำอาหาร ประโยคนี้มีคำว่ากำลัง เป็นกริยานุเคราะห์ซึ่งจะช่วยให้ประโยคทำไมคะ ชัดเจนยิ่งขึ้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 นย้ำเลยค่ะชัดเจนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ใช่ไหมอ่า เพิ่มเติม เพิ่มเติมนะคะ หน้าที่ของคำกริยาในประโยค หน้าที่ของคำกริยาในประโยค หนึ่งเป็นคำที่แสดงหรือบอกสภาพของประธาน เช่นไก่กำลังทำอะไร ไก่จิกข้าวที่ตากบนลาน บอกว่าประธานกำลัง ทำอะไรประธานทำอะไรคะ ประธานคือใครคะประธานคือไก่ ไก่เป็นคำชนิดไหนคะไก่เป็นคำนาม เรียกสัตว์ชนิดหนึ่ง นะคะ ว่าที่มีปีกปากแหลมๆร้อง กุ๊ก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  ว่าไก่ นะคะ แสดงอาการเอาปาก จก นะคะ ข้าวที่ตากบน ที่ตากบนลานลานคืออะไร ลานคือสถานที่โล่งๆเรียบๆสะอาดสะอาด นะคะ ตัวอย่างต่อไปนกอินทรี อย่าอ่านว่าทรีนะ ทรี อ่านได้บางคำ คำนี้อ่านว่านกอินทรี บินร่อนบนท้องฟ้า คำว่าบินเป็นคำกริยา บอกสภาพของประธานบอกสภาพของนกอินทรีว่าทำไมคะ ว่าบิน นะคะบินอยู่ร่อนอยู่บนท้องฟ้า ไม่ได้บินแบบพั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 บนะบินแบบกลางปีกแล้วล่อนไปล่อนมานะคะ ต่อไปค่ะ หน้าที่ของคำกริยาในประโยคข้อที่สอง คำกริยาทำหน้าที่ขยายนาม เช่นยายทำอาหารถวายพระทุกวัน ยายทำอาหารขยายเอ้ยถวายพระทุกวัน คำกริยาทำหน้าที่ขยาย นาม ทำอาหาร เป็นกริยาสำคัญ ถวาย เป็น กริยาขยายนาม นะคะนามคือพระ ถวายพระ ยายทำอาหารถวายพระทุกวัน ทำอาหารเป็นกริยาสำคัญ ถวายเป็นกริยาขยายนาม นะคะให้พระ ดูต่อ พี่ชวนฉันไป ทะเล คำว่าชวนเป็นกริยาสำคัญ ไปเป็นกริยาขยายนาม ไปไหนคะ ไปทะเล ข้อต่อไป หน้าที่ของคำกริยาในประโยค ข้อที่สาม คำกริยาที่ทำหน้าที่เหมือนคำนาม นะคะคำกริยาที่ทำหน้าที่เหมือนคำนามคือเอาคำกริยานั้นมาไว้ หน้าประโยคทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเช่น พูดดีเป็นสีแก่ตัว พูดดีเป็นสีแก่ตัว พูด พูดเป็นคำกริยา นะคะ พูดแบบไหนพูดดีพูดดีนะ เป็นสีแก่ตัว พูดดีเป็นคำกริยาทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค นะคะ เหมือนเช่นเดียวกับคำนาม นะคะเพราะฉะนั้นคำกริยาสามารถนำมาเป็นประธานของประโยค ได้เช่นกัน ประโยคต่อไปค่ะ สูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อชีวิต เป็นพิษต่อคนใกล้เคียง คำว่าสูบบุหรี่เป็นคำกริยา เอาใหม่ นะคำว่าสูบ เป็นคำกริยา ตั้งใจฟังใหม่นะคำว่าสูบ เป็นคำกริยา เอามาวางไว้ หน้าประโยค สูบอะไร สูบบุหรี่ นะคะ สูบบุหรี่จึงเป็นประธาน ของประโยค นะคะกริยาของประโยคก็คือเป็น เป็นหลังคำว่าเป็นก็เป็นกริเป็นอะไรคะส่วนเติมเต็ม เป็นอะไรเป็นอันตรายต่อชีวิต นะคะ สูบบุหรี่เป็นคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นประธานของ ประโยค นะ ถ้าไม่เข้าใจลูกอ่านทวนทวนทวน ย้อนย้อนไปดูหน้าที่นะคะย้อนย้อนไปดูตั้งแต่ข้อหนึ่งมา หน้าที่ข้อหนึ่งหน้าที่ข้อสองหน้าที่ข้อสาม นะดูต่อค่ะ จบแล้ว นะคะครูก็มีใบงานให้ทำ ใบงานก็คือคำสั่งให้นักเรียนรวบรวมคำกริยา ตั้งแต่อากรรมกริยาสกรรมกริยา วิกัตถกริยากริยานุเคราะห์มีคำไหนบ้าง มีคำอะไรบ้าง เอามาใส่ให้หมดเลยลูก นะเอามาใส่ให้หมดเลยทำลงในสมุด นะคะ พอทำใบงานนี้เสร็จปั๊บ ใบงานต่อไป นะคะ ใบงานต่อไปครูแยกชนิดของคำกริยามาค่ะ อกรรมกริยาสกรรมกริยาวิกัตถกริยากริยานุเคราะห์ เอาคำจากใบงานแรกที่นักเรียนเขียนไว้ มาแยกเป็นชนิดชนิดของมัน คำว่าเดิน เป็นอะไรคะ ตัวอย่างนะเดิน เป็นอกรรมกริยา คำว่า กิน เป็นสกรรมกริยา คือต้องมีกรรม คำว่า เป็นอ่าคำว่าเป็น เป็นวิกัตถกริยา คือต้องมีส่วนเติม เต็ม ตัวอย่างต่อไป คำว่า จะ เป็นกริยาช่วย เป็นกริยานุเคราะห์ นะ มาใส่ใส่ใส่ช่องไม่พอ น้องก็เพิ่มช่องช่องเพิ่มไปเลย ทำลงในสมุด นะคะ เดี๋ยวครูจะมีใบงานส่งมาใต้ ลิงก์ที่สอนด้วย โอเคนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ See you สวัสดีค่ะ